สวัสดีค่ะ สบายดี FC ทางช่องน้องคำแพง channel นะคะแม่เพนก็ได้มาทักทายสบายดี FC ทางช่องคือเก่านะคะ ของวันที่ มื้อนี้จะเป็นวันที่เท่าไหร่นะคะ FC วันที่ 22 ตุลาคม 2567 เนาะ มื้อนี้แม่เพ็ญก็จะมีแนวทางนะคะฮานอยเช่นเก่าเช่นเดิมนะคะ ของ 4 เซียนวันนี้มาฝาก FC ทางช่องค่ะเนาะมี FC เพิ่นว่าอยากขอฮานอยก่อน9โมงแน่ว่าซั่นจักสิเฮ็ดจั่งใดเนาะบางมื้ออัน เซียนใดเพิ่นมาคบกันแม่เพ็ญก็จะได้ลงให้เนาะทันเวลาถ้าว่ารอแต่ละเซียนมาคบกันก็อาจจะล่าช้านะคะ เพราะว่ามาบ่ตรงกันนะคะ FC เนาะ สำหรับ4เซียนนี้แม่เพ็ญก็จะลงพร้อมกันตลอดเลยเนาะเพื่อบ่เป็นการสับสนนะคะ FC ก็เลยรอให้ได้ครบทั้ง4เซียนแล้วจังมาลงให้นะคะ ขอโทษขออภัยกับ FC ทั้งช่องด้วยที่ว่าให้แนวทางบ่ตรงเวลานะคะ แต่จังใดกับแม่เพ็ญก็ฝาก FC ทั้งช่องคือเก่านะคะ ฝากช่องน้อยๆไว้กับ FC ทั้งช่องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่เพ็ญด้วยนะคะ สิ่งใดแม่เพ็ญเฮ็ด บ่ถืกบ่ท่วงทันเนาะ ก็ขอโทษด้วยค่ะ ก็เมื่อวานนี้เป็นจังใดกันแน่คะแนวทาง ฮานอยแล้วก็ลาวพัฒนาเนาะ เป็นจังไดแน่หมานบ่ค่ะ FC ขอเสียงแน่เนาะส่วนแม่เพ็ญบ่หมานเพราะว่าบ่ได้ซื้อกะช่วงนี้บ่อยากเล่นเล่นตัวใดก็บ่ถูกจักเทื่อก็เลยบ่เล่นเทื่อเนาะ FC เนาะอ่ะ เดี๋ยวแม่เพ็ญจะพา FC ไปเบิ่งตัวเลขนำกันว่ามื้อนี้สี่เซียนของเฮาจะได้ตัวใดมาฝากมาตอน FC ทางช่อง กะ ให้ทุกคน เข้ามาเบิ่งเพื่อเป็นแนวทางเนาะการเสี่ยงซื้อ ก็ต้องพิจารณากันดีๆนะคะเนาะ การลงทุนมีความเสี่ยงทุกๆแนวทางนะคะบ่ว่าจะเป็นฮานอยลาวพัฒนาหรือว่ารัฐบาลไทยเนาะ มีได้มีเสียช่วงดวงดีก็ได้ช่วงดวงบ่ดีก็ มีแต่เสียนะคะ FC คือแม่เพ็ญนี่ล่ะเนาะมันก็มีจังหวะของมันชีวิตเฮาชีวิตคนเฮามีจังหวะดวงยามดียามบ่ดีจังค่ะไปเรื่อยๆนะคะ FC มันจะสลับตับตำแหน่งกันไป บ่แม่นว่าจะดีตลอดเนาะมีดีมีร้ายเนาะชีวิตคนเฮาคันซั่นก็บ่ฮู้จักความทุกข์บ่ฮู้จักความสบายเนาะคนเฮาก็ได้อ่ะบ่เว้าหลายยายห่าง แม่เพ็ญขอกราบขอบพระคุณทั้งสี่เซียนแล้วก็ทั้ง FC ทางช่องด้วยเนาะที่เป็นกำลังใจให้แม่เพ็ญมาตลอดแล้วกันเอาแนวทางมาให้ FC ทางช่องได้เอาไปเป็นแนวทางกันตลอดนะคะ ขอบคุณหลายๆจ้าไปเบิ่งแนวทางนำกันเนาะ มาค่ะ FC หลังจากพูดคุยกับแม่เพ็ญแล้วเนาะ เฮาก็มาเบิ่งตัวเลขแนวทางนะคะ เมื่อวานนี้ผลฮานอยพิเศษบนออก 636 ล่างออก 66 นอยปกติบนออก 503 ล่างออก 05 ฮานอย VIP บนออก 491 ล่างออก 17 นะคะ FC นี่ค่ะ มาเบิ่งค่ะ เจ้าแรกเมื่อวานนี้เนาะ เซียนเชียงใหม่ให้วิ่งรูดเด่นที่ 4 รอง 2 เนาะ ตัววิ่งตัวรูดบ่มาค่ะ บ่มาจักตัวเลยเนาะ จับคู่กันเลยบ่เข้าค่ะ หลุดนะคะ ของเซียนเชียงใหม่ ของเซียนโคราชให้วิ่งรูดเด่นที่ 0 รอง 1 ตัววิ่งตัวรูดมาทั้งตัวเด่นและตัวรองเนาะ ส่วนตัวจับคู่ก็เข้าที่ 03 บนของนอยปกติและ 05 ล่างของนอยปกติเนาะ เด้งบนล่างเข้าตรงๆ เนาะ ทั้งบนและล่างนะคะ ของเซียนโคราชเข้าหนึ่งนอย เด้งบนล่างค่ะ แล้วก็ของเซียนอุดร ฮานอยรวมเมื่อวานนี้วิ่งรูดเด่น 4 รอง 3 ตัววิ่งตัวรูดก็มาที่ตัวรอง 3 นะคะ แต่ว่าจับคู่ให้บ่เข้าเนาะ 3 มาสองฮานอยก็คือฮานอยพิเศษและฮานอยปกติ จับคู่บ่เข้า ส่วนของพี่พหัสให้มาวิ่งรูดเด่น 1 รอง 3 เนาะ 1 มานอย VIP ค่ะ ทั้งบนและล่าง แต่ว่าจับคู่บ่เข้า 3 มาสองนอย นอยพิเศษและนอยปกติ ก็จับคู่เข้าแค่หนึ่งนอย ก็คือนอยปกติเนาะ ตัวกลับออกตัวกลับเพิ่นให้มา 30 เลขออก 03 ล่าง บนนะคะ นี่ค่ะ FC ได้ผลงานฮานอยของวันที่ 21 กันแล้ว มาเอาตัวเลขของวันที่ 22 กันต่อเลยเนาะ มื้อนี้ค่ะ วันที่ 22 ของเซียนเชียงใหม่เจ้าแรกวันนี้ก็คือวิ่งรูดบนล่างฮานอยรวม เด่นที่ 1 รอง 0 นะคะ เด่นที่ 1 รอง 0 จับคู่ชุดเน้น 12 17 19 ชุดรอง 02 07 และ 09 นั่นเองนะคะ ของเซียนเชียงใหม่ ส่วนเมื่อวานนี้เนาะ ของเซียนเชียงใหม่ให้วิ่งรูดเด่น 4 รอง 2 หลุดนะคะ บ่มาจักตัวเนาะ ส่วนมื้อนี้ให้เบิ่งว่าเพิ่นให้วิ่งรูดเด่นที่ 1 รอง 0 จับคู่ให้ชุดเน้น 12 17 19 สามคู่ ชุดรอง 02 07 และ 09 ก็สามคู่เช่นกันนะคะ ได้แล้วเนาะของเซียนเชียงใหม่ ไปต่อที่ของเซียนโคราช วันนี้เซียนโคราชให้วิ่งรูดเด่นที่ 3 รอง 5 เนาะ ฮานอยรวมค่ะ วิ่งรูดเด่นที่ 3 รอง 5 จับคู่ให้ชุดเน้นมี 32 34 37 39 มี 4 คู่นะคะ ชุดเน้น ชุดรองมี 54 52 57 และ 59 ก็มี 4 คู่เช่นกันนะคะ ของเซียนโคราชค่ะ ส่วนเมื่อวานนี้เซียนโคราชทำผลงานออกมาได้ 1 ฮานอยเนาะ วิ่งรูดก็มาทั้งตัวเด่นและตัวรอง แต่ว่าจับคู่ให้เข้า 1 นอย เด้งบนล่างตรงๆ เลยเนาะ 03 บน 05 ล่างนะคะ 1 ก็มาค่ะ มานอย VIP บนล่างเช่นกัน แต่ว่าจับคู่ให้บ่เข้าเนาะนะคะ ส่วนวันนี้วิ่งรูดเด่นที่ 3 รอง 5 จับคู่ชุดเน้น 32 34 37 39 ส่วนชุดรอง 52 54 57 และ 59 นั่นเองเด้อจ้าเนาะ อ่ะ ได้แล้วของเซียนเชียงใหม่และเซียนโคราชฮานอยรวมวันนี้ FC ทั้งช่องแคปหน้าจอเอาของสองเซียนนี่ไปก่อนเนาะ เดี๋ยวอีกสองเซียนตามมาทีหลังนะคะ เอาแคปหน้าจอกันได้หรือยังคะ FC ได้แล้วแม่เพ็ญจะพาไปต่อเลยค่ะ มาต่อที่ของเซียนอุดร ฮานอยรวมวันนี้เซียนอุดรได้มาฝาก FC ทั้งช่องก็คือวิ่งรูดเด่นที่ 0 รอง 7 นะคะ จับคู่ให้ชุดเน้นมี 01 07 09 ส่วนชุดรองมี 71 76 และ 79 นะคะ ของเซียนอุดรเนาะ วันนี้ค่ะ ส่วนเมื่อวานนี้เซียนให้มา เซียนอุดรเพิ่นให้มาค่ะ เด่น 4 รอง 3 เนาะ ตัววิ่งตัวรูดมาตัวรองค่ะ แต่ว่าจับคู่ให้บ่เข้า ส่วนมื้อนี้ก็ให้วิ่งรูดเด่นที่ 0 รอง 7 นะคะ จับคู่ให้ชุดเน้นก็คือ 01 07 09 ชุดรองก็จะเป็น 71 76 และ 79 เด้อจ้ะเนาะ มา ไปต่อที่ค่ะ ของพหัส channel เนาะ วันนี้ให้วิ่งรูดเด่น 1 รอง 9 นะคะ พหัส channel ให้มาฮานอยรวมวันนี้ วิ่งรูดเด่นที่ 1 รอง 9 เนาะ กะจะจับคู่ชุดเน้นให้มีสองคู่ 10 และ 12 ส่วนชุดรองก็จะมีสองคู่ก็คือ 90 และ 92 เด้อจ้ะเนาะ มื้อนี้ก็ให้มาสี่คู่คือเก่าเนาะค่ะ เพิ่นคือให้น้อยคู่แท้เนาะ ให้หลายๆ คู่เนี่ยเป็นหยัง <laughs> FC บางคนก็มัก <coughs> โอ๊ย ขอโทษ บางคนก็มักอัน <coughs> สี่คู่ แปดคู่คือเก่าเนาะ ชุดเน้นสี่คู่ ชุดรองสี่คู่นั่นน่ะเนาะ บางคนก็ถามว่าคือบ่ให้คือเก่า มันจะได้เข้าตลอด จะให้น้อยคู่หรือหลายคู่เนาะ บางเทื่อคันมันเข้ามันจะฟลุกเข้าเนาะ ถ้าว่าให้หลายคู่ไปมันก็บางเทื่อบ่เข้าก็บ่เข้าเนาะค่ะ FC ส่วนเมื่อวานนี้ก็ให้วิ่งรูดเด่น 1 รอง 3 ก็เข้าทั้งสองตัวเลยเนาะ ตัววิ่งตัวรูด ส่วนตัวจับคู่ก็เข้าที่ 30 เลขออก 03 นะคะ ก็เข้า 1 ฮานอยเนาะ ส่วนวันนี้ให้วิ่งรูดเด่นที่ 1 รอง 9 <coughs> ชุดเน้น 10 12 ชุดรอง 90 92 เนาะ สองสี่คู่ค่ะ อ่ะ แคปหน้าจอเอาเด้อค่ะ ฮานอยรวม เซียนอุดรและพหัส channel วันนี้ค่ะ แคปหน้าจอเอาแล้วแม่เพ็ญก็ขออวยพรให้ทุกคนโชคหมานร่ำรวยเงินทองนะคะ ขอให้แตกให้เฮงให้ปังทั้งสามฮานอยเด้อค่ะ คลิปนี้แม่เพ็ญกะจะขอลาไปก่อนเนาะ เดี๋ยวถ้าติดตามทั้งหกสำนักอีกต่อเป็นคลิปที่ 2 นะคะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ